สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเขากระโดงที่จังหวัดบุรีรัมย์กันนะครับ เพื่อนบอกว่าห้ามไปเลทถ้างั้นเราออกไปหาเพื่อนกันเลยนะครับ
เฮ้ยกี้ ไม่พึ่งวันนี้จะไปไหนอะไปเขากระโดงไหมเออก็ดีนะไปยังไงอะรถไฟปะรถไฟเหรอสถานีจิระ สถานีจิระโอเค ไปปะล่ะ ไปไปกันเลย
แม้ว่าใครไม่สน แม้ใครมองเธอไม่สำคัญ แต่ฉันไม่ใช่เลย ฉันว่าเธออ่อนหวาน ยิ่งนานนานยิ่งน่าสนใจ เธอเป็นอะไรที่ใช่เลย จะไม่
ตอนนี้นะคะเราอยู่สถานีรถไฟจิระแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราไปรถไฟ เที่ยวหกโมงสิบห้าย้ำนะคะรถไฟฟรีภาษีประชาชนฟรีค่ะ ใครอยากไปตามมาได้ค่ะ
กว่าคนไหน ตกหลุมรักเธอ เธอน่ารัก เธอสดใส โปรดจำไว้ จะรักที่เธอเป็นแบบนี้ ชอบเวลาเธอเขิน ชอบที่เธอเป็นคนยิ้มเก่ง ไม่ฝืนไม่แกล้งทำ ชอบเธอในแบบนั้น แม้คืนวันจะเวียนหมุนไป จะเป็นยังไงก็รักเธอ จะไม่สนใครมองเธอเป็นเช่นไร มันไม่สำคัญ เธอน่ารัก เธอสดใส กว่าคนไหน ตกหลุมรักเธอ เธอน่ารัก เธอสดใส โปรดจำไว้ จะรักที่เธอเป็นแบบนี้
I love to look at you when you're being yourself, you know, acting all crazy and stuff with your friends. So cute, though.
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถไฟแล้ว เรากำลังเดินทางไปที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ไปด้วยกันนะคะ
You listening to ไก่แดงภาษา
สิบบาทสาม
ข้าวเหนียวไหมคะ ใส่ไหมคะ
Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mau kamu jadi milikku.
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเพื่อน สถานีรถไฟบุรีรัมย์ เอะแล้วเราจะไปไหนกันต่อดีอ่ะ ไปไปวัดเขากระโดงไหมอ่ะ แล้วเราจะไปกันยังไงอ่ะ ไปยังไงอ่ะ
อ๋อไปรถสายไงบุรีรัมย์มีรถสายสีชมพูด้วยนะ
สายชมพูดีดี เต้นตื่นเต้นอ่ะ ถ้าตื่นเต้นงั้นก็ไปกันเลยไปดูหน้าคนตื่นเต้น
Ada Pokemon listrik Pikachu, ada Pokemon air Squirtle, ada Pokemon api Charmander, ada Pokemon.
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนี่คือเขากระโดง พร้อมแล้วไปกันเลย เอ้เรามาถึงจังหวัดบุรีรัมย์แล้วอะจังหวัดบุรีรัมย์มีคำขวัญว่าอะไรอ่ะ
คำขวัญของบุรีรัมย์นะคะก็คือ เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรมค่ะ
Pikachu.
นี่ไงคะใหญ่ใหญ่ที่บ้านที่มันตำนาน บอกพี่ว่าใช้กล้องด้วยสิ
สบายมาก
วนอุทยานเขากระโดง ชื่อเดิมชาวบ้านเรียกเขากระโดงว่า
ตอนนี้
พนมกระโดง
ถึงขั้นที่เท่าไหร่แล้วครับ
ร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดสิบสาม
เป็นภาษาเขมรแปลว่าภูเขากระดองเต่า
ร้อยเจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
เพราะมีรูปลักษณะคล้ายกระดองเต่า
พอแล้ว
ต่อมาจึงเรียกเพี้ยนเป็นกระโดง
เอาคนไปถ่ายคนเสียงไม่หอมด้วยนะ
หอบเหมือนกัน
เป็นไงบ้างคนนี้
เหนื่อยค่ะ สูงค่ะ ยิ่งสูงยิ่งเหนื่อย
สู้ไหมสู้ไหม
สูงค่ะ
ยิ่งสูงยิ่งเห็น
ยิ่งสูงยิ่งเหนื่อยค่ะ
สะมีสะดุดมีสะดุด
โอ้ my god มาแบกขึ้นไปที
เป็นไงบ้าง
เย่ผู้ชนะ
เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออ้าย
ร้ายมากค่ะ
เจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย อ้ายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน ครองหักสองคนโลดตอนนี้ โชคดีให้เป็นของเจ้า โชคร้ายอ้ายสิรับเอา อ้ายบ่สมน้องก็คือว่า
เหนื่อยค่ะ กินน้ำค่ะ
วนอุทยานเขากระโดง ชื่อเดิมชาวบ้านเรียกเขากระโดงว่า พนมกระโดง เป็นภาษาเขมร แปลว่า ภูเขากระดองเต่า เพราะมีรูปลักษณะคล้ายกระดองเต่า ต่อมาจึงเรียกเพี้ยนเป็นกระโดง วนอุทยานภูเขาไฟกระโดง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ และศึกษาประวัติศาสตร์ ธรณีวิทยา และชีววิทยา เป็นที่ตั้งของภูเขาไฟ ที่ยังคงปรากฏร่องรอยปากปล่องให้เห็นได้เด่นชัด มีโบราณสถานกู่เขากระโดง เป็นที่ประดิษฐานรองพระพุทธบาทจำลอง และมีพระสุภัทรบพิตร เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่คู่เมืองบุรีรัมย์ ตั้งอยู่บนยอดเขา และมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าเต็งรัง เนื้อที่ประมาณ หกพัน ไร่ รวมทั้งพันธุ์ไม้พื้นเมืองที่หายาก
บ่แม่นมาวัดละก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกล หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่
จะกลับไปกินโคราช
ดักหัดหัวใจ ติดกับดักหักคนเดียว ออกบ่ได
เราบอกแล้วไงว่าจะพาไปพาพา ไหนใครบอกว่าไม่ลงไปได้ไหม
อ๋อที่เธอบอกว่าแม่เหมยบุ่งใช่ไหมฉันจำได้
ความจำดีแล้วเนี่ย
ฉันก็แบบ อะไรวะแม่เหมยบุ่งยังไงวะ โอ้ยเหมือนมาทัศนศึกษาเลยดีมากเลย
ทำได้แค่รอ ท้อแต่บ่เคยหมดหวัง ยอมเจ็บยอมให้หัวใจ
อุ้ย มือสั่นด้วย
พัง สั่งเดสั่งสั่งหัวใจเจ้าของ ได้แต่กอดตัวเองไว้ยามเหงา เจ้ากอดเขา
อันนี้นะคะจะเป็น แม่กุญแจคู่รักนะคะ แบบส่วนมากคนที่เป็นแฟนกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาคล้องกัน
เขาย่างผ่าน
อย่างที่เห็นตอนที่เราเดินผ่านมาตอนแรกนะคะ
บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมอง
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศการเดินทางมาที่เขากระโดงของเรานะคะ แล้วก็ได้มาสักการะพระสุภัทรบพิตรได้ไปดูปากปล่องภูเขาไฟว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ ใครอยากตามเรามานะคะ มาได้ค่ะในงบประมาณหนึ่งร้อยบาทรถก็มีตลอดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฮักเจ้าหลายได้ยินบ่ รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง